ก็เสร็จไปหนึ่งคันนะครับ กลับบ้านได้นะครับ ดีแม็กซ์ 4ประตูจากกรุงเทพมหานคร อันนี้ดีแม็กซ์ 4ประตู จากชลบุรี อันนี้อยู่ในขั้นตอนของการ เปิดหน้าดอก นะครับตู้ซับใส่ไปเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ คู่หลังลูกค้า ไม่ได้ใส่นะครับ ใส่ประตูหน้าอย่างเดียว ชุด6ดอก มักจะมีคำถามว่า มันจะพอหรือ ลำโพง เสียงกลางแค่ดอกเดียว ต่อบานประตู นะครับใส่ข้างหน้าแค่2บานบานละดอก มันจะพอหรือเปล่า กับความดังนะครับที่ต้องการ จริงๆการเลือกใช้สินค้า นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดเลย ก็คือเทคนิคของงานติดตั้งงานปรับจูนนะครับที่จะรีดประสิทธิภาพของตัวสินค้าออกมาได้ ดีมากขึ้น นะครับให้ดีมากขึ้น บางท่านบอกว่าเอ้ยผมก็เคยใช้ลำโพงรุ่นนี้นะครับแต่รู้สึกว่า ทำไมผมทำเองเสียงยังไม่ดีเท่าของที่พี่ทำ ทั้งๆที่เป็นลำโพงตัวเดียวกัน มันมีเทคนิคหลายเทคนิคนะครับในการทำที่จะทำให้ลำโพงออกมาได้เสียงดี นะครับมันอยู่ตั้งแต่การวางแผนงานติดตั้งตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็งานติดตั้งสำคัญมาก ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คืองานปรับจูนนะครับงานปรับจูนเนี่ยโคตรสำคัญเลย นะครับ คราวนี้ลูกค้าก็มาไกลนะครับติดตั้งเครื่องเสียงมาแล้ว ครับ ตู้เดิมนะครับตู้เดิมลูกค้าก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับตู้เก่า อันนี้พรมก็คือโดนตัดไปแล้วนะครับแต่ตู้ของเราสั้นกว่านะครับ ก็ ต้องไปเปลี่ยนพรมใหม่นะครับ ถึงจะได้ ตู้แคบกว่าเก่านะครับแต่รับประกันนะครับเสียงเบสมันกว่าเก่าแน่นอนนะครับ อันนี้ Power Amp นะครับเลือกใช้เป็นของ Orion นะครับลูกค้าก็ติดตั้งมาแล้ว นะครับสายไฟเงี้ยเดี๋ยวก็ยังใช้ไม่ได้นะครับเส้นเล็กเกินไป นะครับเดี๋ยวก็ต้อง เปลี่ยนนะครับเส้นใหม่ที่ใหญ่กว่านี้ต้องใหญ่ประมาณไหนนี่เลยนะครับนี่นิ้วโป้งนี่เลยครับ อันนี้เล็กเกินไปนะครับไฟ power amp กินไม่พอหรอกนะครับ ก็อีกหลากหลายอย่างนะครับเราก็ไม่ต้องพูดถึงงานติดตั้งเก่านะครับเราพูดถึงงานที่เราจะทำใหม่ดีกว่า นะครับตรงแผงประตูลูกค้าก็ทำมาเต็มบานแล้วนะครับแต่ก็ยัง ทิศทางเสียงยังไม่ได้นะครับ ก็ค่อยมาปรับแต่งกันวันหลัง ก็ยังไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น D-Max 4 ประตู จากหนองบัวลำพู12 นิ้วหลังเบาะนะครับ เราจะไม่พูดถึงงานที่ติดตั้งมาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ร้านเก่าจะว่าเอา อันนี้เป็น12 นิ้ว ของ Exart นะครับตอนนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด จาก Exart นะครับ รุ่นนี้ มีอยู่สำนักเดียวเท่านั้น ks sound สำนักอื่นรุ่นนี้จะไม่มี เรียกว่าเป็นรุ่นพี่ซีรีส์อีกนิดนึงนะครับ เป็นรุ่นพี่ของซีรีส์ นะครับเป็นรุ่นพี่ของซีรีส์ เป็นรุ่นน้องของ AL นิดนึง สวัสดีครับผมอันนี้ก็ เหลือขั้นตอนการจับวางตู้ซับนะครับ สายไฟซับ อย่างโหดนะครับเส้นแป้งๆเลย สายไฟซับนี่ยัง ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็ ทำฟิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำ ground เรียบร้อยแล้ว ฟิวอยู่บนฐานฟิวที่มั่นคงแข็งแรงนะครับ ไม่ได้ไปแปะ ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้นะครับทำให้รถมันเสียหาย คันนี้ลูกค้า ก็มาติดตั้ง ลำโพงนะครับสวัสดีครับ อันนี้ลำโพงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Ground Zero นะครับ ของ Ground Zero คู่หน้า8นิ้ว Ground Zero คู่หลัง Ground Zero นะครับ แล้วก็ Power Amp เป็น12นิ้ว อันนี้เลือกใช้ขับ12นิ้วแบรนด์ Exart นะครับสวัสดีนะครับ Power Amp งาน Exart นะครับ คู่หลังเป็นงานของ แบรนด์ Orion นะครับ ส่วนคันนู้นก็ ลูกค้าติดตั้งเครื่องเสียงจากที่อื่นมาแล้ว งาน sound เต็มแผงหลังเลยนะครับลำโพงมาเป็นโหลเลย ปรากฏว่าเสียงยังไม่ดี นะครับลูกค้าก็เลยเข้ามา ให้ดูนะครับว่าทำยังไงเราจะแก้ไขกับมันได้ นะครับ ก็เราขออนุญาตที่จะไม่พาไปชมแล้วกันนะครับเพราะว่า เกรงใจร้านเก่านะครับ เดี๋ยวถ้าติดตั้งใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมแล้วกันนะครับ ไม่ต้องพูดถึงดีที่สุด เดี๋ยวทะเลาะกันไม่ดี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  อันนี้ นะครับเป็น งานที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือปรับจูนเก็บงานอีกนิดหน่อยนิดหน่อย ก็ส่งรถได้นะครับ เป็นชุดฟังนอกรถ 100% เลยครับสำหรับคันนี้ เสียงแหลมเลือกใช้เป็นของRockford Fosgate นะครับ เสียงกลางนะครับเป็นของ Orion นะครับ ตัวนี้คือเป็นของ DS18 นะครับ แผงประตูมีลูกค้าถามว่าไอ้แบบนี้เท่าไหร่นะครับราคาแผงประตูนั้น เริ่มต้นที่ คู่ละ 15,000 บาทถึง 30,000 บาทต่อคู่นะครับก็อยู่ที่ ความยากง่ายของการทำ ไม่รวมลำโพงนะครับอยู่ที่คู่ละ 15,000 บาทถึงคู่ละ 30,000 บาทนะครับ ถ้าคันนี้สเต็ปนี้อยู่ที่คู่ละ 25,000 นะครับอยู่ที่คู่ละ 25,000 เป็นงานสร้างนะอย่างเดียวนะครับไม่รวมกับ ลำโพงนะครับ รถเก๋งคันนู้นก็ ทำเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ ทำมาหมดงบไปรวมเกือบ 200,000 แล้วนะครับรู้สึกว่า เสียงยังไม่ดีพอนะครับก็เลยต้องเข้ามาให้ KS Sound ช่วยแก้ไขปรับปรุงใหม่ นะครับแต่เราขออนุญาตที่จะไม่พาไปชมแล้วกันว่างานเดิมเป็นแบบไหน ก็คือเป็นเต็มลำเลยแหละนะครับเป็นเครื่องเสียงงานโชว์ sub bass 15 นิ้ว 1 คู่ 10 นิ้ว 1 คู่นะครับเสียงกลางมาเป็นโหลเลย นะครับก็ลองมาฟังของ KS Sound นะครับ แล้ว ดอกน้อยๆ คันหนึ่งคู่สองคู่แล้วรู้สึกแบบโหติดใจก็เลย ทำยังไงจะให้เครื่องเสียงของตัวเองที่ทำมาชุดใหญ่ขนาดนั้นได้เสียงดี นะครับก็เดี๋ยวก็ต้อง แต่คุยลูกค้าจบหมดแล้วครับก็เบื้องต้นก็ เปลี่ยนสินค้า นะครับ แล้วก็ปรับจูนใหม่ทั้งหมด อันเดิมก็ใส่ DSP มาแล้วนะครับแต่ ลูกค้าบอกช่างจูนไม่เป็นเลยช่างจูนไม่เป็น ก็เลยไม่ได้จูนมา ใส่ DSP มาแต่จูนไม่เป็น โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ